พลังงานถ่านก็พลังงานเนี่ยได้ตีกัน เดี๋ยวก็รู้
แต่ถ้าไม่มี blower นี่ไฟ
ไว้ใกล้ๆดิไว้ใกล้
ไฟลุกเลยตูดดำเลยหม้อ
เออบ่อตูดดำเลย
รู้หายห่วงเลย
ทำส่งให้กับพลังงาน
1,000 กว่าบาทก็ถือว่าถูกนะ
ใกล้ๆครับแรงนะครับ ท่านลองไปดูใกล้ๆดูได้เลย
แรง5 ไร่
อ๋อถ้าเรามีไฟต่อลงมากำลังมีแดดที่ต่อตรงเลย
ต่อตรงเลยครับ
ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นะ ชาร์จแบตเตอรี่เก็บไว้ใช้ในเวลาที่
ปั๊มไอ้ที่รถโม่ปูนมันใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ปกติวัน
อัน
เป็นชุมชนพลังงานยั่งยืน
อาจารย์อันนี้ดูดน้ำบาดาลนี่คือปั๊มตัวนี้ชาวบ้านมีอยู่แล้วนะครับเป็นปั๊ม220 โวลต์ทีนี้เราก็เอามอเตอร์จักรยานมาต่อครับ
นี่มอเตอร์จักรยานนะ
ท้ายนี่มอเตอร์จักรยานตัวนี้1,050 บาท
เพื่อที่ใครมีโซลาร์เซลล์ผมก็แจก
ซื้อ
ประยุกต์ได้หมดอะของมี
เอามอเตอร์จักรยานมาต่อแล้วก็มอเตอร์เก่าก็เก็บสายเลยครับท่านเก็บสายเสร็จแล้วก็อันนี้น้ำบาดาลลึกประมาณ10 เมตรนะครับก็ดูดขึ้นได้ละ
ตัวนี้ก็ดึงจาก4แผงตัวนี้นะ
ดึงจาก4แผงแต่อันนี้ต้องมีแบตครับต้องมีแบตเดี๋ยวผมกำลังรอแบตกำลังตามมาอยู่ครับ ต้องมีแบตใช้เพราะว่ากระแสมันสูงตัวนี้มัน10 แอมป์
ปั๊มน้ำบ่อธรรมดา
ปั๊มน้ำบ่อบาดาล
นี่ลึกเท่าไหร่เนี่ยกี่เมตร
ประมาณท่อนครึ่งครับ
ท่อนครึ่ง
เกือบ10 เมตรนะครับ
10 เมตรสูบน้ำบ่อ ใช้งานโดยไม่ต้องใช้พลังงาน
คืออันนี้แก้ปัญหาเกษตรกรอีสานนะเพราะว่าที่ชุมชนวิทยาศาสตร์เขาที่พี่ปิยทัศน์นะครับนั่นแกก็มีน้ำบาดาลอย่างนี้ทีนี้ปัญหาคือว่าเราไม่รู้จะสูบไหมก็ขึ้นยังไงเพราะว่าถ้าไปเอา submerse ก็เป็นหมื่น
แน่นอน
ก็เลยทำโมเดลนี้ให้แกดูว่าใช้ของเดิมที่มีอยู่นะครับปั๊มเดิมที่มีอยู่เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่แต่ว่าต่อตูดมันเอามอเตอร์จักรยานมาขับแอบขับไว้เฉยหลอกมันว่ามันหมุนนะ ตอนนี้หลอกมันทีนี้ไอ้ตัวนี้คือตัวเพิ่มแรงดันน้ำครับท่านเขาเรียก air vac นะครับ น้ำมันจะมา absorb ในถังนี้นะครับ ก็นี้ปาดอาจารย์ขวัญชัยที่แปดริ้วท่านแกทำไว้ ก็เลยเอาแนวนี้มา
คือยกสูงขึ้นมา
เพิ่มแรงดันเพิ่มปริมาณน้ำอีก
ขนาดท่อเป็นเท่าไหร่นี่3 นิ้ว
ครับ
ใช้ลมกด มันจะมีดัน
นี่ได้ผลนะระหว่างมีกับไม่มีนี่น้ำได้มากกว่ากันเลย
มันวิ่งเสมอเพราะลมมันดันพอดีมันอยู่ มันชกอับ
แล้วถ้าเป็น2ท่อผมเห็นที่บ้านพี่เลี่ยมเขาใช้2ท่อ เดินท่อไปแล้วก็จะเพิ่มแรงดันขึ้นมา2อันแบบนี้คู่กันใกล้ๆกัน ขึ้นนี่อันหนึ่ง
เป็นเทคนิคอีกเทคนิค
จะ
ก็คือจะทำโซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนคือสอนครูแล้วก็ครูที่ครูช่างอะค่ะแล้วก็นักเรียนเรื่องของการซ่อมโซลาร์เซลล์ให้เป็นแล้วก็เรื่องของการประยุกต์ใช้ เพราะว่าที่โรงงานที่ทำเนี่ยค่ะมี
โอ้ร้อน
เยอะ
ใช่ก็เอามาใช้เลย
เอาฟืนใส่ดิ
คำว่าเสียมันไม่ได้เสียทั้งหมด
แผงใช่ค่ะเสียบางทีเที่ยวเดียวแล้วก็ทิ้งเนี่ยค่ะ อันนี้กำลังจะคุยกับทางบางกอกโซล่าที่เขาติดแผงว่าจะได้ส่งครูแล้วตีกลับเยอะ
สายไปดี
เผื่อว่าชุมชนไหนสนใจก็
เลย ร้อนนะเนี่ย
ต้อง
เป็น2ชั้นด้วย
เติ
มเชื้อเพลิงทีนึงอยู่ได้นานอ่ะ
พัฒนาลูกค้าเนี่ยนะครับ
นี่ก็ใช้ปูนทนไฟใช่ไหมหรือดินเหนียว
สอนชาวบ้าน นะ
เรื่องโซลาร์เซลล์ค่ะอันนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังมีโครงการที่เราธกสสนใจหรือเปล่า
สนใจ
ถ้าผนวกกับที่ทางท่านว่าก็คือจะได้ไปด้วยกัน
เข้ามาอบรมที่นี่ใช่ไหม
ก็คิดว่าเอาที่เขาใกล้ค่ะกระจายตามภูมิภาค
หมายถึงว่าจัดที่ไหนวิทยากรก็จะส่งไปให้
วิทยากรเดินทางไปดีกว่า แต่ว่าให้ชาวบ้านอยู่เดินทางใกล้ที่สุดอะค่ะ
ตอนนี้นะผมเมื่อกี้ก็เล่าท่านเราผมก็เตรียมการพวกนี้ไว้อยู่ผมสนใจพลังงาน
เรื่องนี้ก็จัดเป็นหลักสูตรเลยดีไหมคะ
สนใจเรื่องพลังงานอยู่
เพราะว่ามันลดรายจ่ายได้
พลังงานชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลย
แล้วเด็กก็ได้ด้วย เด็กก็มีอาชีพ
แต่ชุดนี้ให้เด็กนักเรียนซ่อมมาครับท่านจ้างเด็กนักเรียนทำช่วงปิดเทอมเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุมชนเขาที่สกลนครกับที่อุบลจะมาฝึกที่นี่ครับ วันอาจจะเย็นนี้นะ
ให้เขาได้เรียนรู้ทุกตัว
ครับ
ถ้าใครมีน้ำตกก็มีตะบันน้ำแบบถูกๆคือใช้ให้เขาลอง
ถ้ามีหมากก็มีตะบันหมากครับ
ลองเชื่อมลองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นฉนวนกั้น
แล้วค่อยถ้าแผงจริงคงไม่มีปัญญาซื้อ
อันนี้เหมือนชั้นนู้น
แต่ว่าเชื่อหนูก็ได้คุณมาช่วยสอนตรงนี้ด้วยแล้วเขาก็เป็นคนติดตามด้วยว่าใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ปีนึงก็มานั่งคุยกันแชร์กันรอบนึง ว่ามีอินโนเวชันใหม่ๆอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเรื่องง่ายๆครับท่านเรื่องยากๆดาวเทียมยังไม่ต้องทำ ทำพื้นๆก่อน ใช้ได้เลย
นะอย่างนั้น หลักสูตรแล้วก็ลงไปในพื้นที่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ลักษณะการใช้เนี่ยครับ แล้วกดปล่อยเมล็ดข้าวก็จะร่วงลงมาครับ นะครับแล้วก็ปิด นะครับก็จะประมาณนี้ครับ เป็นการทำนาล่วงหน้า
เกี่ยวขนาดนี้
ครับ
มันเข้าขวดได้พอดี
นะครับ ไม่ต้องรอให้ฝนมาครับ ทีนี้ หลังจาก ฝน ความชื้นพอเหมาะนะครับต้นกล้าก็จะแตกขึ้นเอง นะครับมันก็จะเป็นหลุมเป็นหลุม
มันตวงเท่าไหร่
ตัวหนึ่ง500ครับถ้าเป็นคู่หนึ่งก็999 บาทครับ
ซื้อไปสักคู่นี่
เอามาตวง
ไปทีอย่างนี้
นี่อ้าวคุณจัดที่
ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ย เวลาเราใส่ปุ๋ยตามโคนต้นไม้เนี้ยก็ใส่แบบนี้ได้เลย ถ้าหยอดข้าวไร่ข้าวอะไรเนี้ยก็ใช้ได้
แล้วอย่างนี้เวลาเดินไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์ล้มนี่ก็ช่วยได้ใช่ไหม เวลามอเตอร์ไซค์ล้มก็เดินได้นะ
เอาไปเว้ย
เอาไปผมไม่มีตังค์แล้ว
ไปเบิกธนาคาร
เวลาเรา อากาศมันร้อนใช่ไหมครับ ก็เอาร่มเนี่ยครับมัดใส่ด้านหลังแล้วก็ไปได้เลยครับฝนจะตกแดดจะออกก็ทำไปได้แบบนี้